การรายงานในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาบอกว่าจีนนี่มีการซื้อทองเก็บเข้าไปในทุนสำรองมากนะคะ จริงๆข้อมูลของจีนเนี่ยบอกว่ามีประมาณ สองพันสามร้อย ตันนะคะ แต่ว่า House ใหญ่ๆต่างชาติก็บอกว่าจีนน่าจะมีมากกว่านั้น
จริง ๆ ข้อมูลเหล่านี้มัน มันเหมือนข้อมูลนิวเคลียร์
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเขาไม่บอกหรอก
อืม
เขาอุบไว้เป็นความลับก่อน
ค่ะ
ถึงวันหนึ่งเขาเปิดตัว เหมือนกับไอ้อาวุธนิวเคลียร์ ดี ดี โอ ดี Department of Defense บอกโอ้ก่อนหน้าปี สองพัน จีนมีไม่ถึง สองร้อย อ่าตอนนี้ขึ้นมา หกร้อย แล้ว แต่ว่าในปีเอ่อสามสิบ ก็น่าจะเป็นพันหนึ่งปี สามสิบห้า ขึ้นมาเป็น พันห้าร้อย เอาไว้รบกับอเมริกา แต่จริง ๆ เราไม่รู้นะ มีเท่าไหร่ ตรงนี้มันเป็นความลับในทาง strategic ก็เหมือนทองคำก็เหมือนกัน จีนจะบุกยึดไต้หวันโดยกำลังทหารมีอยู่ สอง เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือว่ามีการยั่วยุ ความเป็นไปได้ประการที่ สอง ก็คือว่าถ้าการพัฒนาทางการทหารของจีนเนี่ยมันถึงขั้นที่ว่าชัดเจนละกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศจีนนี่เรียกว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะปกป้องไต้หวันได้ ถึงวันนั้นตอนนั้นจีนอาจจะบุก ผมคาดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อนค่ะ ส่วนทางฝั่งจีนก็ดูมีความพยายามในการตระเตรียมความพร้อมในมิติด้านอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องของความมั่นคงนะคะ กัปตันคะ มีการรายงานในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาบอกว่าจีนนี่มีการซื้อทองเก็บเข้าไปในทุนสำรองมากนะคะ จริงๆข้อมูลของจีนเนี่ยบอกว่ามีประมาณ สองพันสามร้อย ตันนะคะ แต่ว่า House ใหญ่ๆต่างชาติก็บอกว่าจีนน่าจะมีมากกว่านั้น Goldman Sachs บอกว่าจีน
จริงๆเราเราไม่
อาจจะมีมากกว่านั้นเป็นเท่าค่ะ
ครับครับครับจริงๆข้อมูลข้อมูลเหล่านี้มันมันเหมือนข้อมูลนิวเคลียร์จริงๆแล้วเขาไม่บอกหรอก
ค่ะ อืม
เขาอุบไว้เป็นความลับ
ค่ะ
ก่อนถึงวันหนึ่งเขาเปิดตัวอ่าอย่างเช่นสกุลเงินใหม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาบอกเขาบอกพร้อมแล้วนะอ่าขายเอามาแลกทองคำได้เลยกับสกุลเงินนี้นี้นี้หรือมันอาจจะเป็นรูปแบบอื่นอะไรนี่เราก็ว่ากันอีกทีนะอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นอีกเด็ดประเด็นหนึ่งละที่ว่ารัสเซียตอนแรกจะพยายามผลักดัน
ค่ะ
BRICS Money ใช่ไหมพอตอนหลังก็กลายเป็นว่าอ้าวก็ในเมื่อทำ swap กันแล้วเนี่ยก็เอาระบบไอ้ควอนตัมระบบไอ้ เอ่อคริปโตอะไรเงี้ยมาใช้ในในการเอ่อเป็นเป็นตัวแทนตรงนี้เดี๋ยวแต่ไออันนี้อันนี้มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันในอีกประเด็นหนึ่งตรงเนี้ยผม
ค่ะ แต่ว่าคือ คือจีนเนี่ยเก็บทองเพื่อเป็น อ่า อาวุธในทางเศรษฐกิจจริง ๆ ใช่ไหมคะ กัปตันคะ
จริงครับจริงครับจริงจริงเหมือนเหมือนกับไออาวุธนิวเคลียร์ใช่ไหมฮะ D ดี โอ ดี Department of Defense บอกโอ้ก่อนหน้าปี สองพัน จีนมีไม่ถึง สองร้อยอ่าตอนนี้ขึ้นมา หกร้อย แล้วแต่ว่าในปีเอ่อสามสิบ ก็น่าจะเป็นพันหนึ่งปี สามสิบห้า ขึ้นมาเป็น พันห้าร้อย เอาไว้รบกับอเมริกา แต่จริงๆเราไม่รู้นะ มีเท่าไหร่ ตรงนี้มันเป็นความลับในทาง strategic ก็เหมือนทองคำก็เหมือนกัน ที่แน่ๆเราเห็นเลยว่าทำไมราคาทองมันไม่ลงนะฮะอ่าราคาสัดส่วนดอลลาร์กับทองคำเนี่ยมันก็ต้องผกผันไปในทิศทางที่มันตรงข้ามกันใช่ไหมดอลลาร์ขึ้นทองลงทองทองขึ้นดอลลาร์ลงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันชักจะไม่เป็นงั้นละใช่ไหมฮะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาซื้อทองเก็บกลับเข้ามานะฮะในเอ่อพอร์ตเยอะแล้วในส่วนของในภาคเอกชนเองเนี่ยคนที่ว่าชอบสะสมทองเก็บไว้เนี่ยมีอยู่สองชาติหลักๆก็คือจีนกับอินเดียนะครับ
ค่ะ
คนอินเดียนี่ซื้อทองเก็บเยอะมากนะฮะรวมถึงทางพวกอาหรับพวกเศรษฐีอาหรับอะไรด้วยแล้วก็จีนด้วยจีนเวลาเขาสะสมอะไรเนี่ยเขาสะสมเป็นทองแม้แต่บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ตามเนี่ยก็สื่อตื่นทองซื้อทองมาเก็บไว้เยอะนะฮะแม้กระทั่งพวกเอ่อสแกมเมอร์อะไรต่างๆเท่าหลายในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยอันนี้ก็นิยมทองเหมือนกันนะฮะเราเอาส่งทองไปไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยขนออกจากประเทศไทยเนี่ยมูลค่ามหาศาลตรงเนี้ยจีนเนี่ยแน่นอนฮะจีนเอ่อการสาเหตุที่จีนสะสมทองคำไว้เนี่ยผมฟันธงไว้เนี่ยมีสาเหตุเดียวเลยคือว่าวันหนึ่งเมื่อสถานการณ์มันจำเป็นหรือเมื่อมีความพร้อมเนี่ยเขาสามารถ disrupt ออกจากระบบเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ที่อเมริกาคุมอยู่ได้ครับ
ซึ่งหมายถึงว่าจะ back ส่วนที่เป็นเงินหยวนทำให้มันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือว่าเขาจะไปเป็นสกุลใหม่ของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเครือข่ายพันธมิตรอย่างเช่น BRICS คะกัปตัน
มีมีหลายรูปแบบฮะเป็นไปได้ก็ back back เอาไว้ back หยวนก็ได้แต่ว่าจีนเนี่ยไม่ต้องการให้หยวนเป็นเงินที่มีอ่ากลายเป็นสกุลเงินนานาชาติเอ่อขึ้นมาแทน ยู เอส ดอลลาร์ก็อาจจะเป็นในรูปแบบของ BRIC Currency ซึ่งมันจะออกมาในรูปแบบอะไรยังไงเดี๋ยวก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีฮะ
ค่ะ
น่าจะเป็นลักษณะ
แล้ว
collective ที่ว่าจะมีหลายๆ member เข้ามาใช้ร่วมกันมีความเป็นไปได้มากกว่าในรูปแบบนั้น
แต่ว่าไม่น่าไปทาง stable coin หรือว่า Cryptocurrency ใช่ไหมคะกัปตันคะ ทางฝั่งของจีน
มันน่าจะเอาไว้ back up เงินที่เขาจะตั้งขึ้นมาใหม่ไอ้ stable coin เนี่ยมันมันมันเป็น เอ่อทางฝั่งอเมริกา ยู เอส ดี ที อะไรทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมฮะเอาเอามายืดอายุดอลลาร์ใช่ป่ะ
ค่ะ
เออแต่ทีเนี้ยถ้าดอลลาร์สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคนไม่มีความเชื่อถือเนี่ยถ้าดอลลาร์มันไปไม่ได้อ่ะ stable coin มันจะอยู่ได้ไงอ่ะถูกป่ะ ใช่ไหมฮะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมผมคิดว่า ของทางฝั่งจีนเนี่ยมันน่าจะเป็นในรูปแบบเออ เป็น เอาไปหนุนเงินเงินเงินที่มันเป็น common เป็นเป็นเงินกลางอย่างเช่น BRICS อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่แต่เอ่อจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจน นะฮะเพราะว่าไอ้ตัวตัวเงินสกุล BRICS ที่ออกมาเป็น BRICS เลยเนี่ยที่รัสเซียเคย เอ่อ สนับสนุนถึงกับว่าในการประชุมเขาเอาพิมพ์แบงก์ BRICS ออกมาเป็นตัวอย่างแล้วเอามาแจกอะไรงั้นน่ะตรงนั้นเนี่ย ตอนเนี้ย ยังไม่น่า จะเกิดเพราะว่าอเมริกาก็ sanction เต็มที่บอก ใครทำอย่างเงี้ยระวังนะเดี๋ยวภาษีโดนอีกนะ จะขึ้นภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยว่าไป มันก็น่าจะแบบในยุคแรกมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า เอ่อเป็นระบบ swap เอ่อสกุลเงินที่มันใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นรัสเซียค้ากับจีนจีนค้ากับอิหร่านอิหร่านค้ารัสเซียรัสเซียค้าอินเดียอะไรเงี้ย มันน่าจะมีกลไกอะไร อย่างหนึ่ง เอาเข้ามาซึ่งซึ่งเอาเอาซึ่งเอาทองหรือเอาโภคภัณฑ์อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นโลหะมีค่าเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเอามา
อืม
back up ตัวนี้ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่า เราก็ยังเห็นไม่ชัดอะนะเดิม
ค่ะ
เราคิดว่าเงินเงิน BRICS เนี่ยมาแน่ น่าจะออกเป็นสกุลเงินแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มา ใช่ไหมฮะมันก็ยังไม่มา แต่ในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมาตรงนี้ทิศทางมันยังไม่ชัดเจนคุณคุณคุณกีตาร์ผมว่าเร็วเกินไปที่จะที่จะไปเอ่อพูดเรื่องนี้ต้องต้องรอดูสถานการณ์อีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่ที่กัปตันพูดถึงมีส่วนที่น่าสนใจ เพราะก็มีคนเริ่มพูดว่าสิ่งที่จะมา back ค่าเงินหรือสกุลเงินเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของทองคำนะคะ เอ่อ ยังไปพูดถึงเรื่องของแร่ธาตุหายาก Rare Earth นะคะ
ถูกครับ
มีส่วนเป็นตัว back ค่าเงินก็ได้ เพราะว่ามีความสำคัญในโลกยุค
ถูกครับ ถูกครับ ใช่ฮะ ตัวเนี้ย ถามว่ามันจะออกเป็นในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้รัสเซียเขาก็สนับสนุนตัวนี้อีกอยู่ใช่ไหมฮะแต่แต่ มันก็ต้องดูว่าในอนาคตเนี่ยทิศทางมันจะเป็นไปทางไหนตอนเนี้ยมันมี เทคโนโลยีใหม่ออกมาอีกตัวหนึ่งละอ่า
ค่ะ
ควอนตัม เขาจะเอามาแทนบล็อกเชนเลยคุณกีตาร์เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
อ่า อ่า คนในบล็อกเชนเนี่ยคนก็ยังกลัวนะตอนนี้มันมีควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยมันอาจจะแฮ็กบล็อกเชนได้นะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันใช้ไอ้ควอนตัวควอนตัมเลยเนี่ยมามาสมมติว่ามาทำเป็นในรูปแบบของการเอ่อในระบบในการโอนเงินอะไรเงินเนี่ยตอนนี้มันมันไม่มีทางเลยที่มันจะก๊อปปี้ได้มันจะแฮ็กได้ไม่มีทางเลย ต่อไปเนี่ย ในการโอนเงินเนี่ยต่อมันอาจจะเป็นระบบ quantum financial ก็ได้ใช่ไหมฮะเราไม่มีทางที่จะแฮ็กได้เลย อ่า ครับ
ค่ะ ยังเป็นอนาคตที่น่าติดตามของโลกการเงิน ซึ่งขณะนี้ยังไม่นิ่งในแง่ของเทคโนโลยีนะคะ เราพูดถึง เอ ไอ กันนี่เดี๋ยวควอนตัมอาจจะมาอีกในอนาคตอันใกล้มานี้
อาจจะมาอีกถูก
ค่ะ
ถ้าควอนตัมมานี่บล็อกเชนจบเลยครับ เลิกเลยถูกไหม
ค่ะ แต่ตอนนี้คือบล็อกเชนเขาก็พยายามพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็น Quantum Proof อยู่นะคะกัปตันต้องรอลุ้นว่าเขาจะ
อ่าเขาเขา เขาเขา
รับมือไหม
ก็มันยังไม่นิ่งอ่ะคุณกีตาร์มันยังไม่นิ่งผมดูแล้วมันมันยังคาดเดาทิศทางไม่ได้ต้องต้องต้องติดตามดูอีกนิดนึง
ค่ะ กัปตันงั้นคำถามใหญ่นะคะ ที่เป็นคำถามในวงภูมิรัฐศาสตร์เสมอนะคะ จีนจะบุกยึดไต้หวันไหมนะคะ คำถามก็คือเมื่อไหร่นะคะ ประเด็นก็คือมันมีเอ่อข้อมูลอยู่ตลอดในวงการความมั่นคงนะคะ ล่าสุดมีคณะกรรมการ ยู เอส ซี ซี เนี่ยบอกว่าเข้าใกล้ระยะเวลาที่จีนจะใช้ปฏิบัติการ เขาบอกว่ามันเป็น crucial phase แล้วที่จะเห็นการ เอ่อ action ของจีนนะคะ ประกอบกันก็มีการไปพูดถึงไทม์ไลน์ที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนของจีนจะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นไทม์ไลน์ที่ใกล้แล้วที่จีนจะบุกยึดไต้หวันนะคะ กัปตันมองยังไงคะ
จีนจะบุกยึดไต้หวันโดยกำลังทหารนะครับมีอยู่สองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือว่ามีการยั่วยุ อย่างที่จีนเขาพูดถ้าคุณประกาศเอกราชเมื่อไหร่รบกันแน่นอน ซึ่งอันเนี้ย ไล่ชิงเต๋อเขาก็รู้ ว่าเขาไม่ทำถึงเขาจะทำอเมริกากับญี่ปุ่นก็ไม่ยอมให้เขาทำ อเมริกาก็บอกเลยผมจะไม่รบกับจีนเพื่อคุณ ไม่มีอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยความเป็นไปได้น้อยไม่น่าจะเกิดขึ้น ความเป็นไปได้ประการที่สองก็คือว่า ภายในสิบปีข้างหน้าเนี่ย เกิด balance of power มัน shift หมายความว่าถ้าการพัฒนาทางการทหารของจีนเนี่ย มันถึงขั้นที่ว่า โอ้โห แบบ ชัดเจนละ กองทัพเรือกองทัพบก กองทัพอากาศจีนนี่เรียกว่า อเมริกาเนี่ย ไม่มีทางเลย ที่จะปกป้องไต้หวันได้ ให้รวมกับญี่ปุ่นด้วย ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีของจีนเนี่ยในอนาคตมันล้ำถึงขนาดว่ามัน tip the balance of power ได้เนี่ย ในการทหารเนี่ยทั่วโลกก็ยอมรับกับจีนว่า คุณรบเพื่อตอบแต่ปกป้องไต้หวัน คุณแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เสียหายหนัก ถึงวันนั้นตอนนั้นจีนอาจจะบุก เพราะ อะไรฮะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ จีนเขาก็ไม่อยากจะรอ ไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดในเรื่องการรวมชาติ ใช่ไหมฮะ ถึงเวลา เวลาหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ไกลมากในอนาคตเนี่ย มันมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าแสนยานุภาพทางการทหารของจีนเนี่ยสามารถบุกยึดไต้หวันแบบไม่มีใครสามารถขวางได้เลย อันนั้นน่ะ อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ยังไม่ใช่ เวลานี้ ผมคาดว่า อย่างน้อยๆเนี่ย มันจะต้องใช้เวลา สิบ ปีขึ้นไป ถึงเวลานั้นต้องมาดูด้วยนะ ว่าดุลยอำนาจ ดุลยภาพทางอำนาจเนี่ย ระหว่าง ฝ่ายพันธมิตรอเมริกา ไต้หวันญี่ปุ่นเนี่ย กับ ทางฝ่ายจีนเนี่ย ดุลทางทหาร ทางเศรษฐกิจ ทางอิทธิพลในการเมืองโลกเป็นยังไง ถ้าดุลมันชิปออกมาเห็นได้ชัดว่าจีนเหนือกว่าแบบเทียบกันไม่ได้ อันนั้นอ่ะจีนจะบุก ไม่งั้นมันก็จะอย่างเงี้ย เพราะเพราะตอนนี้นี่นะ ถ้ามันชนะกันแบบไม่ขาดนะ อเมริกาก็ไม่กล้ารบ จีนก็ไม่กล้ารบ มันจะออกเป็นลักษณะคานอำนาจกันแบบนี้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ